สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมพบกับการ์ตูนที่หายไปโคตรนานจนเลิกทำแล้วดีกว่าแต่กลับมาทำได้เพราะเริ่มมีตังค์แล้วนะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างมากโดยการเสียสมาชิกแบบรายเดือนจนพอมีปัญญาไปจ้างอี้ต้อยทำการ์ตูนได้อีกครั้งและวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับ HellGate Cartoon สุดยอดการ์ตูนที่ไม่เหมือนการ์ตูนเหมือนแค่การวาดภาพโง่ๆแล้วมีใครสักคนมาบรรยายให้พวกคุณฟังตอนกินข้าวหรือตอนหลับอะนะแต่ก็ช่างมาเถอะผลงาน comeback ขนาดนี้เราก็ต้องเสนอในท้องเรื่องที่เรียกว่าเป็น Mass Product เพื่อให้ทุกคนได้กลับมาสนใจและเป็นที่พูดถึงอีกครั้งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาถึงแม้มันจะเข้านาทีหนึ่งแล้วก็ตามขอเชิญท่านพบกับมหากาพย์เรื่องราวอันเป็นเรื่องสุดยิ่งใหญ่แห่งมวลมนุษยชาติกับเรื่องที่มีชื่อว่า 5 King ให้เสียงภาษาไทยโดย เอาชื่อไหนดี Sunny HellGate HellGate สตูดิโอครับท่าน เปิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยก็อยู่ณคุกเดียโบโลคุกที่มีความโหดขนาดเคยขัง ใคร หมายถึงใครอ่ะไอ้นี่ไงคนที่ครอบครองวิหกเพลิงไง ต่อนะอยู่ในจักรวาลอันไกลโพ้นข้างๆร้านขายลูกชิ้นน้ำหวานที่เป็นผัวยายนีเป็นเพื่อนกับป้าต้อยที่ชอบนัดเล่นบิงโกทุกวันนะจำไม่ได้เหรอจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรในคุกนั้นเนี่ยมีชั้นจองจำสูงสุดคือชั้นโซไซตี้มีนักโทษอยู่5คนซึ่งรอการพิจารณาโทษจากศาลเสพติดเรามาดูกันว่าพวกเขานั้นเป็นใครและมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเริ่มที่คนแรกเลยวันลบจากบุรุษวิทย์หลังจากเหตุการณ์ที่คินิคุบินไปชนดาวหางฮาเล่พุ่งเข้าชนโลกนั้นในขณะที่เพลิงอัคคีจากดาวหางฮาเล่จะพุ่งเข้ามามอดไหม้ใบหน้าของเขานั้นทันใดนั้นเวลาก็ถูกหยุดขึ้นกระทันหันพร้อมทั้งตำรวจกาลเวลาหน่วย UBC พุ่งเข้ามาชาร์จวันลบด้วยจำนวน1กองร้อยและถูกแจ้งข้อหาว่าใช้อุปกรณ์จากไทม์ไลน์อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนั้นก็คือกระดาษห่อฟอยล์อยู่ตรงหลังห้องน้ำชายที่วันลบเอามาใช้ในการแข่งขันนั่นเองจึงทำให้วันลบโดนหน่วย UBC จับไปและผู้คนที่อยู่ในดาวดวงนั้นก็ถูกดาวหางฮาเล่ชนตายกันไปทั้งหมด <laughs> เย็ดเข้กูคิดได้ไงคนที่2ไอ้ตู้จาก ROE โดนข้อหาติดไดอาน่าเจ็ดบาปตัวเหลืองๆจนชาวบ้านรับไม่ได้จึงแจ้งกรมป่าไม้มาจับเนื่องจากผิดประเพณีคนกับยักษ์มันซัดกันไม่ได้หรอกเพราะบทเรียนอันเจ็บปวดจากสมัยก่อนเคยมีคนเป่าปี่แล้วได้ยัดยักษ์ทำให้บ้านเมืองชิบหายทะเลอันดามันหายไปครึ่งนึง <laughs> ไอ้เหี้ย คนต่อไปนี่ตัวฮิตตัวจี๊ดเลยในตอนนี้มังไมเคิล AKA หม่อนบางบัวโดนจับข้อหาเสกของวิเศษที่เป็นของเล่นคือปืนอัดลมให้โนบิตอยไปยิงใส่ไอโอทำให้ไอโอถึงแก่ความตายหัวหายไปเลยและได้ก่อคดีอุกฉกรรจ์ที่ทำให้ทางตำรวจโลกได้ส่งหน่วยชินเซนคุมิเข้ามาจับนั่นก็คือการร้องเพลงผิดลิขสิทธิ์ตามงานวันเกิดเด็ก He not my lover you want to know about you walking remember ว้าว คนต่อไปคนนี้เรียกว่ามาแรงที่สุดในประเทศนี้เลยก็ว่าได้แค่เอ่ยชื่อถึงคุณก็รู้จักโดยทันที อีมิงหลังจากเหตุการณ์ The End of ย่าบาหยันเมื่อครั้งก่อนที่มีคนตายหมู่กันเกือบนับ10ชีวิต อีมิงจึงถูก MI6 เข้าสอบสวนโดยทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งหมด แต่ระหว่างการสอบสวนนั้น เอเจนต์หมานแห่ง MI6 ได้พบปฏิกิริยาแปลกๆของมิงที่แปลกออกไปด้วยรูปร่างสาวสวยของเธอนั้น มันช่างขัดต่อกริยาท่าทางของเธอ ไม่ว่าจะเป็นการพูดเสียงชาย เสียงเด็ก หรือกระเทย จึงทำให้เอเจนต์หมานเริ่มมีอารมณ์ ถามว่าตกลงคุณเป็นอะไรกันแน่มิง มิงได้ตอบกลับมาอย่างเสียงแผ่วๆ และเยือกเย็นว่า มึงก็ลองทายดูสิ ว่ากูเป็นใคร เพียงสิ้นเสียงแค่นั้น ห้องสอบสวนได้เงียบอย่างกับป่าช้าอันมืดมิด และก็ได้มีเสียงแทรกออกมาอันรวดเร็ว รุนแรงดัง ถูกต้องมิงโดนเอเจนต์หมานเอาตีนลูบหน้าไปทีหนึ่งและถูกจับในคดีข้อหากวนส้นตีนเจ้าหน้าที่ชั้นสูง และก็อยู่ในคุกนี้อีกนาน และคนสุดท้ายคนที่ถูกหมายหัวจากทางสาธารณรัฐเอ็มไพร์ยอดผัก เป็นบุคคลลึกลับหาตัวจับได้ยากแม้แต่ภาพสเก็ตก็ยังไม่มี มาพร้อมกับคดีที่เรียกว่าเช้าโชว์นับร้อย ไม่ว่าจะเป็นการโจรกรรม ลักพา ลอบฆ่า วางเพลิง ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ไก่ ของสสที่เขาไม่ชอบขี้หน้าสักเท่าไหร่นัก จึงถูกจับโดยกรมควบคุมโรคติดต่อ และชื่อของเขานั่นก็คือ พรานมอง ปัจจุบันก็ยังอยู่ในคุกนี้แหละ แต่แค่หาตัวไม่เจอเฉยๆมันคืออยู่ในคุกอะเข้าใจไหมคือกูเขียนมาแล้ว5 king กูเขียนแค่4มึงเอาหน้า5คนเดี๋ยวมันก็โผล่มาตอนท้าย ถ้ามันดังอะเรื่องเนี้ยหลังจากที่พวกคุณได้รับรู้ประวัติของตัวละครทั้ง 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทันใดนั้นเองก็เกิดประกายแสงเกิดขึ้นที่กลางคุก พร้อมทั้งข้อความจากสารเสพติดว่าพวกเขาทั้งหมดจะมีชีวิตอยู่อีกได้ถึงประมาณ 3 วันก่อนที่พวกเขาจะถูกประหาร แต่ทางสารเสพติดได้มอบข้อเสนอแก่พวกเขานั่นก็คือการเล่นเกม และแน่นอน story จะต้องไปต่อ นั่นก็คือพวกเขาเลือกที่จะยอมรับการเล่นเกมโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกมนั้นคืออะไร หลังจากที่พวกเขาตอบตกลงบทสนทนาก็ได้สิ้นสุด พวกเขาก็ได้สลบไป และเมื่อพวกเขาได้สติตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้พบกับสถานที่อันแปลกตา ขณะที่ทุกคนยังมึนงงอยู่นั้น พวกเขาก็ได้พบกับประตูบานใหญ่เปิดออกมาพร้อมกับ People นับพัน ความงงยังไม่ทันหาย ความอะไรก็เข้ามาอีก จากนั้นก็มีควันเขียวๆขโมงลอยละล่อง และก็มีเสียงตามสายออกมาประกาศลั่นขึ้นว่าโล 1 2 3โล test โล test ดีนะ ประกาศ ฉบับที่1ลงชื่อวันที่1เดือน17นะ ข้าพเจ้านายสนุปไม่มีด็อกไม่มีด็อกตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดของที่แห่งนี้ข้าขอต้อนรับพวกท่านเข้าสู่เกมที่เดิมพันด้วยอิสระของท่านเอง ไม่ได้ยากได้เย็นอะไรเลย ถ้าพวกท่านชนะ พวกท่านจะเป็นอิสระแต่ถ้าพวกท่านแพ้ มึงได้ไปเยี่ยมฮารัมเบแน่นอน ไอฟรอนเอาแล้วสิครับมาถึงก็เจอเจ้ามารับเลยมาดูกันครับว่าตอนต่อไปพวกเขาจะต้องเจอกับเกมอะไรแล้วพวกเขาจะเอาตัวรอดผ่านไปได้หรือไม่โปรดติดตามต่อตอนต่อไป ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วคอมเมนต์กันเยอะๆนะจะได้ดูว่า feedback เป็นไงแล้วก็อย่าลืมสมัคร Membership นะเพื่อจะได้มีรายได้มาทำต่อในตอนต่อไปสวัสดี ทันใดนั้นเองก็เกิดประกายแสงสีกับปีกที่สวยๆได้เหมือนผีเสื้อราตรีเกิดขึ้นที่กลางคุก โอ้ยมึงนึกจะปรับบทก็ปรับนอต่อยเอ้ย